ฮิวไปฮะ ฮิวอีกที ปุ๊เข้าไป ตีไปเลย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะครับ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Mega Altaria EX นะครับ น้องเป็นโปเกมอนร่าง 2 นะครับ เลือด 190 ธาตุพลังจิตนะฮะ ใช้ 2 จี้พลังจิตตีได้ 40 นะครับ แต่ว่าจะตีแรงขึ้นตามจำนวนโปเกมอนบน bench ของเรานะฮะ ตัวละ 30 เนาะ ซึ่งถ้าบน bench ของเราเนี่ยมีครบ 3 ตัวเนี่ย ท่านี้ก็จะตีเป็น 130 เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะ เราจะเอามาเล่นคู่กับ Giratina EX แล้วก็ Indeedee EX นะฮะ เจ้า Indeedee EX นะฮะ ก็เป็นโปเกมอนใบใหม่ที่มาพร้อมกันนะ น้องเป็นตัว basic นะครับ เลือด 130 ธาตุพลังจิตนะฮะ ใช้ 2 จี้ตี 30 นะครับ แต่ว่าจะตีแรงขึ้นตามจำนวนจี้ที่ติดอยู่บนโปเกมอนอีกฝ่ายนะ จี้ละ 30 หน่วยเนาะ และทีเด็ดของมันนะฮะก็คือ ability Watch Over นะครับ turn ละครั้งของเรานะฮะ เราสามารถ heal 20 หน่วยให้กับตัวโปเกมอน Active ได้นะฮะ อ๋อ และอีกหนึ่งทีเด็ดของ deck นี้นะฮะก็คือ Altaria ร่างธรรมดานะครับ ซึ่งน้องจะมีท่าโจมตีคือ Do the Wave นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับตัว Mega เลยนะฮะ แต่ว่าจะเบากว่าเนาะ ซึ่งถ้าเรามีบน bench ครบ 3 ตัวเนี่ย ท่านี้จะตีแรง 80 เลยนะฮะ สามารถเอามา one hit เจ้านกเวนได้ด้วยนะฮะ ถือว่าดีมากเลยสำหรับวิธีการเล่นของ deck นะฮะ ต้นเกมเนี่ยเราอาจจะเปิดด้วยกิราติน่าก็ได้เนาะ โดยที่ด้านหลังเนี่ยเราก็เตรียมแปลงร่างเจ้าซาวาบลูนะฮะ ซึ่งเมื่อกิราติน่ามีจี้พร้อมนะฮะ เราก็เอากิราติน่าเนี่ยไปเก็บสักแต้มหนึ่งก่อน หรือว่าไปเปิด damage ให้เราก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็ retreat เนาะ แล้วก็เอาตัว Mega Altaria เนี่ยไปเก็บต่อ โดยที่ด้านหลังนะฮะก็จะมี Indeedee นะคอย heal เป็น back ให้อยู่นะครับ ก็เราจะใส่ Rocky Helmet มา 2 ใบนะ เอามาช่วยเพิ่ม damage นะฮะ เพราะว่า deck นี้เนี่ยเอาจริงๆ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ จะเป็น feel แบบค่อยๆตีค่อยๆนวดนะฮะ แล้วก็ heal สู้เอา ภาพรวมของ deck ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ถือว่าเล่นง่ายนะฮะ ไม่ค่อยซับซ้อน damage อาจจะไม่ได้จัดมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้ติดเราไม่ลงเนี่ย เราก็สามารถตีสวนจนเขาตายได้เลยนะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนจะไปชม gameplay กันนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลย โอเคฮะ เริ่มคนแรก เจอกับพืช deck อะไรนอ พืชเมกาพินเซอร์เหรอ อ่าฮะ เป็นน้องแม็กบี้นะฮะ ปุ๊บ โอเค ผมขอบอไปก่อน จากนั้นก็ Professor อือฮึ ส่งน้องไปตัวเดียวก็พอนะฮะ เพนเทิร์นโดไป อ่าฮะ โปเกบอล โอเคบอกแล้วบอกต่อ โอ้เป็นดานนี้แฮะ ดานนี้สู้ได้ปะวะ วิธีการเล่นจะคล้ายๆกันนะ ดานนี้กับเราเนี่ย โอเคผมแปลงไปเลยละกัน ติดจี้ตี้จิตนะฮะแล้วก็ Broken Ramp ให้ตัวเอง ผมคิดว่าอาจจะเป็นเกมที่ ต้องสู้กันแบบตึงๆหน่อยนะ แต่เขาน่าจะได้เปรียบนะเพราะเขาแบบมีการ์ดฮิลเยอะกว่าเราเยอะ แต่ตอนนี้ถ้าเราได้ มาสขึ้นมือนะฮะโอ้โหย พูดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้ โอเคมาสไปเลย เป็นการช่วยเขาหรือเปล่าไม่รู้ ตีไปก่อนฮะ แต่จริงๆ NDD ก็น่าจะสู้บานะได้โอเคอยู่นะ มันติด 4G ใช่ปะ4 32 150 เลยนะเวลาตีบานะเนี่ย อือฮึ ตีมาเลย โอเค ฮิวไปฮะ ฮิวอีกที แล้วก็ ติด helmet ไปเพื่อช่วยเสริม damage จื้อ อุเข้าให้ ต้องดูแล้วล่ะว่า turn นี้เขาจะแปลงร่างได้หรือเปล่านะฮะ โอเค อะไรนี่ ตีไปเลย แต่ถึงเขาแปลงร่างได้เราน่าจะสู้ไหวนะ เพราะว่า Indeedee มันอย่างที่บอกว่าตี150เลยอะ KGG ฮะ มาฮะ เริ่มคนแรกนะฮะ เจออะไรดูไม่ทันต่อสู้ โอเค เอบิวาร่าเหรอ เชี่ย ชี้หายเลี้ยว โอเค คือเราต้อง เรียกอะไรอะ RIP เนาะ ให้กับน้อง สวาบูลูตัวนี้นะฮะ น้องได้จากเราไปแล้ว เธอจากไปแล้ว อาจจะต้องเอา Indeedee ไปยืนรับก่อนเนาะในช่วงแรก โอ้โห น้องไม่ทันได้ทำอะไรตุยซะละ แย่มาก ไป Indeedee Indeedee save the world โอเค เอลเมดนะฮะ End turn ไป Giratina ผมจะเก็บไว้เป็นเหมือนวัตถุดิบ ในการหา ร่าง2นะ โอ้โห ไม่ทันละ ว่าแล้วว่ามันต้องมี งั้นผมต้องหา Indeedee อีกตัวมาช่วยฮีลแล้วฮะ ชึบ น้องเมย์ชื่อเท่จะตาย Give me Indeedee โอเค อันนี้ทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้แน่นอน Giratina ผม ลงไว้ เผื่อว่าจะโดน ดึงเนาะ ปุ๊เข้าไป อือฮึมี X Speed นะฮะ เรายังพอแบบฮิลสู้ได้นิดหน่อยนะ อ่าฮะจิโอวานนี่โอเค สะท้อนไปก่อน ติดจี้ ยีน รูป และก็ฮีนก่อน ปุ๊บ โอเคคอนเซเด เฮ้ย เด็กอะไรนะโทษทีเอาทาเลียปะ มาจ้า เราเล่นเป็นคนเท่าไหร่วะคนแรกใช่ไหม โอเค เจอน้ำน่าจะเป็นแกราดอสนะฮะ แกราดอสตอนนี้คือแบบ ไม่ใช่แฮะ แกเป็นใคร แกเป็นใคร โอเคผม research ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นเด็กที่เล่นกับพี่ไอ้นี้ปะฮัลละ ปูก้ามที่เล่นกับฮัลละหรือเปล่านะ โอเคครับ ปอต่อ NDD ลงพวกน้องไปก่อนนะครับ จากนั้นเลี้ยว แรมไป โอเค ถ้างั้นก็น่าจะเล่นเป็นปูธรรมดานะคิดว่า แปลงเลยแล้วกันฮะ จึ๊บโอเค ฮิวไปก่อน Indeedee อีกตัวผมยังไม่ลงนะ น่าเสียดายที่เราไม่มีตัว ชื่ออะไรวะ อุ๊ย Red Card Helmet อ่ะที่ผมกำลังจะพูดถึง Helmet can you ไม่มี No helmet no party อ่ะดิ ปึ๊บ โอเคฮิวไปก่อนครับทีนึง ว่าผมต้องลุยเลยว่ะ จังหวะนี้ ไม่ลุยก็ไม่ได้เกิด โอเคเข้าปูมาอีกตัวนะฮะ ต้องรู้ว่าแปลงร่างได้ปะนะโอเคถ้าแปลงไม่ได้น่าจะ ง่ายๆแล้วนะคิดว่านะ ขั้นแรกฮีนไปก่อนฮะ ฮีนไปหนึ่งที ลงน้องตัวนี้ด้วยก็ได้ ติดจี้ แล้วก็ตีนะฮะอย่าเผลอไปแลมใหม่ นี่แน่ อ่าฮะ น้องป๊อปเปลี้ยว โอเค ขั้นแรกฮีลก่อนนะฮะ นี่แปลงไปเลยก็ได้ แล้วก็ตีต่อ นี่นะ โอเคครับ GG แบบนี้ ไปตีปิดเกม ปุ๊เข้าให้ สวยงามฮะ มาเริ่มคนแรกนะฮะ คนแรกแบบนี้ เจอกับ ความมืดซะด้วย โอ้เป็น F-So นะ ค่อนข้างซีน่ากลัวนะฮะ เพราะว่า โดนตีไส้แตก โดนตีไส้แตกแน่ๆ Professor ดู ชาร์ป โอเค อะไรลงได้ผมลงไปก่อนเลยละกันนะฮะ เพราะว่า deck Mega F-So นี่ ค่อนข้างจะป่วนมือได้เยอะเลยทีเดียว อือฮึ เอาล่ะ ผมแปลง รอไปเลยนะฮะ โอเค แรมไป คิดว่า ไซรัสน่าจะโดนนะ โอ้โหมีการส่องว่ะ พี่จะส่องทำไม อันนี้ก็มันส่อง top deck หรือส่องบนมือนะ อ๋อ ส่องก่อนแล้วค่อยตีเพื่อดิสทีหลังงี้หรอ ลาก่อน Copycat ฉันจะคิดถึงนาย โอเค เราได้บอลนะฮะ ลง NDD คู่ไปเลยละกัน ใส่เฮลเมตนะฮะ แล้วก็ ก่อนที่จะ retreat ออกมาอย่าลืมนะครับ heal ไปก่อน NDD มัน heal ได้เฉพาะตัวบน Active นะฮะ เอาคอนเซเด้ไปเลย โหรู้ตัวดิ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Mega Altaria EX นะฮะ เล่นง่ายไม่ยากนะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ